สนับสนุนโดยการเคหะแห่งชาติ
การเคหะแห่งชาติทำให้คนไทยทุกๆคนมีบ้าน และการที่เรามีบ้านเราต้องมีอาชีพที่มีความมั่นคงและสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย
ถ้าไม่มีศูนย์แบบนี้เนี่ยคุณป้าอาจจะต้องอยู่ที่ห้องทำไปทำมาอาจจะต้องติดเตียง
ก็ต้องขอบพระคุณทางการเคหะแห่งชาติ พวกเราได้รับการสนับสนุนการฝึกอาชีพตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันก็ไม่เคยทิ้งเราเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ และวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูโครงการที่อยู่อาศัยดีๆของการเคหะแห่งชาติ โครงการบ้านเอื้ออาทรรัตนาธิเบศรท่าอิฐ
ผมนายนรบดีทองชาตินะครับก็หลังจากที่จดนิติบุคคลอาคารชุดแล้วเนี่ยเรายังมีกองพัฒนาชุมชนนะครับที่เข้ามาดูแลในเรื่องของกิจกรรมทั้งทั้งสี่มิตินะครับอย่างเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเราก็จะมีการจัดตั้งสหกรณ์ชุมชนนะครับด้านสังคมเนี่ยเราก็จะมีการจัดกิจกรรมตามประเพณีฮะจะมีเรื่องของการฝึกอาชีพให้สิ่งแวดล้อมก็มีการจัดสวนสุขภาพนะครับมีกิจกรรมมีกีฬาให้ทุกกลุ่มวัยครับได้มีส่วนร่วมเข้ามาตรงนี้ครับทางผู้อยู่อาศัยที่นี่นะครับให้ความร่วมมือทุกกิจกรรม
อืม อืม
เลยทำให้ทุกกิจกรรมประสบความสำเร็จ
คือกลุ่มอาชีพเราเดิมทีจะเป็นดอกไม้จันทร์
ครับ
แล้วก็ของชำร่วย อันนี้คือเราต่อยอดเราเอาไปตกแต่งพวงหรีดแล้วก็ทำเป็นซุ้มดอกไม้
อ๋อ เออ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางการเคหะแห่งชาติค่ะ พวกเราได้รับการสนับสนุนการฝึกอาชีพตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันทางการเคหะก็ไม่เคยทิ้งเราเลยค่ะ
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่การเคหะสอนให้ชุมชนทำแล้วก็ขายต่อมายังสหกรณ์ของเราเอง
ก็จะมีน้ำยาถูพื้นกลิ่นตะไคร้หอม น้ำยาล้างจานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำยาซักผ้าค่ะสร้างรายได้ให้กับในชุมชนของเราและก็แม่บ้านของเรา
อ่า แม่บ้านอีกด้วยนะ
ตรงนี้ก็คือเราเปิดเป็นลานตลาดชุมชนนะครับเพื่อที่จะให้คนที่ทำมาค้าขายไม่ต้องไปขายข้างนอกนะครับมาขายตรงนี้เพราะเราจะสร้างอาชีพให้คนในชุมชน
อืม อืม อ่า ขายดีไหมเอาจริง
ก็เลี้ยงชีวิตได้ครับเลี้ยงครอบครัวได้ครับ
เออ เออ
ครับ มีความสุขครับ ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร
อืม อืม พูดถึงเรื่องราวของ Healthy Condo คืออะไรครับพี่ครับ
ระบบการจัดการสุขภาพของชุมชนโดยรวมเราต้องเข้ามาดูแล
อืม
นะครับอย่าปล่อยให้เขาแบบดูแลกันเองไม่ได้คือถ้าไม่มีศูนย์แบบนี้เนี่ยผู้สูงอายุอาจจะต้องอยู่ที่ห้องอย่างเดียว
อืม
ทำไปทำมาอาจจะต้องติดเตียงแต่นี่เรามีศูนย์แบบนี้ในชุมชนมันทำให้การฟื้นตัวมันค่อนข้างดีนี่ก็คือเป็นเจตนาของการเคหะแห่งชาติเพื่อจะช่วยคนในชุมชน
อืม เออ อืม